สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพบกับการรีวิวแอป Procreate นั่นเอง จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ แอป Procreate นี้นะคะ เป็นแอปวาดรูปที่เป็นที่สนใจของใครหลาย ๆ คนเลยค่ะ โดยตัวแอปนี้มีฟีเจอร์ที่หลากหลายให้เลือกใช้ เหมาะสำหรับผู้ใช้งานตั้งแต่ระดับ Beginner ไปจนถึงระดับ Professional สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Digital Painting ระบายสีบนงาน 3D หรือแม้แต่การทำแอนิเมชัน โดยเวอร์ชันที่เราจะพูดถึงนี้นะคะ จะเป็นเวอร์ชัน5.4 ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเวอร์ชันนี้นะคะ จะมีจุดเด่นอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ จุดเด่นของแอป Procreate อันดับแรกนะคะ เราก็จะขอพูดถึงในตัวของ Brush นะคะ โดยในเวอร์ชันนี้ได้มีการเพิ่ม Brush ไว้หลายรูปแบบให้เราได้เลือกใช้ มีฟังก์ชัน Library ให้เราสามารถจัดเก็บ Brush ให้เป็นระเบียบ มีฟังก์ชันค้นหา brush จากการพิมพ์ชื่อ ซึ่งก็สะดวกสำหรับเวลาที่เราต้องการหา brush แต่ว่าหาไม่เจอค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถปรับหน้าไอคอนของ brush ตามที่เราต้องการได้ค่ะ ในอย่างที่ 2 ที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือตัวของ Brush Studio ค่ะ โดยฟังก์ชันนี้จะทำให้เราสามารถสร้างสรรค์ brush ตามที่เราต้องการได้ค่ะ และในจุดตัวที่เป็นสิ่งพิเศษของเวอร์ชันนี้ก็คือตัวของ Preview ค่ะ จะทำให้เราสามารถทดลองใช้ brush ดูก่อนได้ค่ะ อย่างเช่นในการปรับของขนาด ปรับ pressure minimum ปรับ pressure scale หรือการปรับของ tilt angle ได้ค่ะ ต่อมาในอย่างที่ 3 นะคะ ก็คือส่วนของ Video Time Lapse ค่ะ โดยในแอป Procreate นี้นะคะ จะสามารถบันทึกการเคลื่อนไหวในการทำงานศิลป์ของเราตั้งแต่เริ่มขีดเส้นแรกไปจนถึงเราทำผลงานเสร็จสิ้นเลยค่ะ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการสร้างสรรค์ผลงานสำหรับสื่อโซเชียลมีเดียได้ค่ะ อย่างที่ 4 นะคะ ก็คือตัวของฟิลเตอร์ค่ะ โดยฟิลเตอร์นี้ก็นับเป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ผลงานของเราออกมาสวยในเวลาที่รวดเร็วได้ค่ะ โดยฟิลเตอร์ที่ Procreate นำออกมานี้นั้นก็จะมีหลากหลายที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็น Noise Blur Glitch และ Chromatic Aberration โดยเราสามารถเลือกใส่ฟิลเตอร์ทั้ง layer หรือว่าจะใช้ Apple Pencil ระบายฟิลเตอร์ในพื้นที่ที่เราต้องการได้ค่ะ และจุดเด่นที่ 5 นะคะก็คือตัวแอป Procreate นี้นะคะ สามารถที่จะทำเป็นงานแอนิเมชันได้ค่ะ โดยจะสามารถสร้างแอนิเมชันแบบ Frame by Frame ซึ่งเหมาะสำหรับการทำพวกสติกเกอร์ไลน์ทำ GIF หรือว่าทำแอนิเมชัน loop สั้นๆ ได้ค่ะ โดยอาศัยระบบของ layer และไทม์ไลน์ในการสร้างแอนิเมชันค่ะ ข้อจำกัดของแอป Procreate นอกจากในตัวของจุดเด่นแล้วนะคะแอป Procreate ก็มีข้อจำกัดเช่นเดียวกันค่ะ โดยในอย่างแรกนะคะก็คือ Procreate ไม่รองรับไฟล์เวกเตอร์ค่ะทำให้ไม่เหมาะสำหรับการออกแบบที่ต้องการความยืดหยุ่นในการปรับขนาดหรือการแก้ไขค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะเห็นว่าเวลาที่เราขยายภาพนะคะ ก็จะทำให้ภาพเบลอค่ะ ข้อจำกัดที่ 2 นะคะก็คือ Procreate สามารถใช้ได้แค่กับ iPad เท่านั้นค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือ Procreate ก็เป็นแอปเสียตังค่ะ โดยราคาในตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 399 บาทค่ะ แต่ก็ยังดีที่เป็นการจ่ายครั้งเดียวและสามารถใช้ได้ถาวรได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ฟังรีวิวจบกันไปแล้ว หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันนะคะ เพราะฉะนั้นขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ